I was yours, you were mine.
ありがとうございますสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งหน้า every look กันนะคะ ก็อันดับแรกนะคะก็เริ่มจากการทาครีมค่ะ ครีมตัวนี้เป็นครีมแบบเบอร์นะคะทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้น ก็ลุคนี้นะคะก็จะเป็นลุคที่ฝ่ายปกครองยังต้องเหลียวค่ะ เพราะว่าเป็นลุคที่เหมือนจะใสแต่ก็ไม่ได้ใสค่ะ อุปกรณ์ครบเครื่องมากเลย เราก็จะมาใส่คอนแทคเลนส์กันนะคะ จะบอกว่าคอนแทคเลนส์นี้เขาเป็นคอนแทคเลนส์ที่ว่า รายปีแล้วสวยมากค่ะทุกคนเดี๋ยวจะแปะร้านไว้ให้คือมันมันสวยจริงๆ ใส่คอนแทคเลนส์ทุกครั้งไม่เข้าใจว่าตัวเองใส่แล้วแบบมันจะแบบน้ำตาคลอร้องไห้ตลอดเลย นี่ค่ะทุกคนก็คอนแทคเลนส์เลื่อนไปแล้วหนึ่ง เราก็จะมาทาครีมกันแดดนีเวียของสีชมพูกันนะคะ เราจะบอกว่าการแต่งหน้าในครั้งนี้ไม่ใช่การสอนแต่งหน้าแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนคือว่ามันเป็นการแต่งหน้าที่ว่าเราแต่งแต่ว่ามันเยอะแล้วมันก็แหกกฎแหละ
แล้วมันเหลือที่มือเทียบไป
แบบว่าถ้าครูคนไหนเขาแบบเคร่งหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็แนะนำว่าอย่าอย่าอย่าแล้วก็อย่าเอาจริงๆดูเฉยๆก็พออย่าแต่งตามเดี๋ยวเดี๋ยวโดนจะเริ่มเกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าอย่าทาครีมมันแดดเยอะเกินไปนะคะ ทุกคนมันจะทำให้หน้ามันด้วย จริงๆ
เนี่ยพอละ ลิปที่เอาไปปิดใต้ตา
ก็เราก็จะเอาลิปสีแดงนะคะ มาเกลี่ยไว้ตรงใต้ตาค่ะ แบบว่าเกลี่ยให้มันเป็นเนียนไปกับสีผิวของเรา บอกว่าเราไม่ใช่คนที่แต่งหน้าเก่งอะไรเลยนะ แต่ว่าอยากแต่ง อยากแต่งไง อยากแบบหาคลิปลง YouTube เราอยากแต่งหน้าบ้าง
ด่านะคะเอ้ยถ้าแต่งหน้าเป็นก็ติได้นะแต่ว่า เอาจริงๆแต่งหน้าไม่เป็นหรอกใช้อะไรใช้ไม่ถูกเลย จะใช้ทำไมก็ไม่รู้นะเอ้ยอันนี้ซื้อที่เซเว่นเซเว่นนี่ สีสวยอยู่ซื้อที่เซเว่น ชัดๆเซเว่น อีเลฟเว่นทุกสาขาเจอของพี่คนนึงใน TikTok เสร็จที่เขาบอกว่าใช้ดีเราก็เลยมาใช้ตามก็เลยใช้แค่แบบ ไม่มีหลักการอะไรเลยนะใช้แค่นี้ มาแต่งให้ดูว่าเออ แต่งแต่งแบบนี้แต่งทำไมไม่รู้ เออจริงไม่แบบไม่สอนไม่แต่งแต่ว่ามาแต่งให้ดูนะ ใคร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 อยากดูแบบสาระสาระ คือแบบ ไปที่อื่น จริงๆไปที่อื่น อันนี้อันนี้ไม่สามารถอันนี้ไม่สามารถสาระให้จริงๆเพราะว่าไม่รู้เรื่องเหมือนกัน ใช่ รีบค่ะรีบมากปูตามแล้ว ก็คือฟองน้ำเย็นมากแบบสภาพไม่ไหวแล้ว แต่ก็แบบสู้ชีวิตในการรีบที่สุดในโลก เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ
จะมาทาคอนซีลเลอร์กันนะคะ หลักการของการคอนซีลเลอร์ของเราก็คือจิ้มจิ้มค่ะ แล้วก็
อย่าถามถึงหลักการการทาคอนซีลเลอร์
จะ tap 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 แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้มันเริ่มเนียนขึ้น
การเขียนคิ้วของเรา บอกเลย ใครแต่งหน้าเป็นต้องกุมขมับ คนอื่นเขาเขียนอย่างนั้นไม่รู้แต่ว่านี่เขียนแค่เส้นเดียวแบบแค่นี้ จริงๆ ไม่จบยังไม่ใส่ไม่ใช่ เกลี่ยมันขึ้นมา อันนี้มันก็จะได้แบบแบบนี้ อะไรทั้งนั้น นั่นแหละ ความไร้สาระ นี่คือ palette ตาถ้าเราจะใช้สีนี้ ถามว่าทำไมถึงต้องใช้สีนี้ช่วยให้แบบลบอะไรหรอ ไม่ ไม่รู้ สวยก็เลยชอบ ไม่มีอะไรมากนอกจากสวย ก็เลยชอบ
ก็จะทา palette สีชมพูที่อ่อนที่สุดนะคะ ก่อนให้เต็มรอบตาแล้วก็จะเอา palette สีที่เข้มกว่านิดนึงมาทาประมาณปลายตาแล้วสีที่มันมีแบบกับเพชรตัวน้อยตัวน้อยนะคะ มาทาตรงกลางตา ทำให้มันสวย
ให้มันดูตาแบบ มีอะไรหน่อย นี่ก็พายอันนี้ก็เป็นวิงวิงของอันนี้ ต่อไปก็จะมา อันนี้คือสำคัญว่าทำทำไมก็ไม่รู้แต่ก็จะมาเขียนอายไลเนอร์ที่ เขียน ใช่เขียนอายไลเนอร์จะมาเขียนข้างบนในตานี่แบบนี้ อันนี้มันเป็นดินสออายไลเนอร์ หรอก ยาวไปอะ ว่าที่ดัดขนตาเป็นไหน นี่ค่ะก็จะมาดัดขนตากันนะสุดท้ายเอออยากได้ลิป มันอ่อนมาก
จะมาปัดมาสคาร่ากันนะคะทำให้ขนตางอนเด้งอยู่ทั้งวันเลย เทคนิคของเรานะคะ ถ้าขนตามันตกนะคะ เราจะหาอะไรที่เป็นแท่งๆค่ะมาปัดขนตาขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นสำลีหรือว่า อะไรที่เป็นแท่งๆสามารถปัดขนตาขึ้นได้ค่ะ
ขนตางอแล้วมันมั่นใจมากกว่า
เราก็จะมาดัดขนตาอีกข้างนึง
แต่ว่าสวย
เพื่อความงอนสวยและงอนปังที่สุด
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดิน ทาไปแล้ว ไม่รู้สึกไม่แต่งสวยกว่า แต่งก็สวย ไม่แต่งก็สวย จบสวยๆบ๊ายบายค่ะ Say goodbye ไว้เจอ ทำทำไมเหมือนกันก็ไม่ จบไปแล้ว